อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
เฮ้ยนี่พวกแกเป็นใครและพวกแกต้องการอะไรนะ <laughs> พวกข้าทั้งหมดทั้งมวลคือแก๊งยากูซ่าตาเดียวสุดเหี้ยมโหด และบังเอิญว่าวันนี้พวกข้าไม่มีอะไรทำกัน ก็เลยออกมาหาคนกระทืบเล่นๆเพื่อคลายเหงานะ <laughs>
<laughs> ใช่ นี่ถ้าพวกแกนอนอยู่บ้านเฉยๆ พวกแกก็รอดแล้วไอ้ฝ่ายเอ๋ย <laughs>
ปะโถเอ้ยเสียท่าให้มันซะแล้วสิรู้งี้นอนอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า
ไอแว่นพวกมันมีกันเยอะมาก พวกเราจะเอายังไงกันดีโดนกระทืบแน่เลย
<laughs> มึงจะกลัวอะไรมึงอยู่กับใครมึงดูด้วย
กับใคร
กูคือไอ้แว่นกล้ามโตอดีตชายที่ถูกมอบสมญานามบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดบนพื้นพิภพ10 ต่อ 1ยังเอากูไม่ลงเลยนะเว้ย
แต่สภาพมึงตอนนี้แค่เดินมึงยังหอบเลยแล้วมึงจะไปสู้ยังไงกับพวกมันไหววะไอ้แว่นฮะ
สงสัยตอนกักตัวกูแดกเยอะไปหน่อยนะเฮ้ย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะตรงนี้กูจะถ่วงเวลาไว้ให้มึงเองมึงหนีไปทางหน้าต่างข้างหลังนั่นซะคนอย่างกูอ่ะเจ็บตัวมันทนได้แต่ถ้ากูเห็นเพื่อนรักกูเจ็บอ่ะกูไม่สามารถอดทนกับมันได้จริงๆ
ไอแว่น มึงต้องตามกูมาให้ได้นะมึงห้ามตายนะไอ้เพื่อน
<laughs> สิ่งเดียวที่จะพรากชีวิตกูได้ก็คือโลกชราเท่านั้นแหละหนีไปซะ
ไอ้แว่นไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างมึงจะยอมทำเพื่อกูขนาดนี้ซึ้ง กูขอบคุณมึงมากนะที่ทำให้ชีวิตนี้กูได้รู้จักกับคำว่าเพื่อนแท้ <laughs>
แกนี่เป็นลูกผู้ชายดีนี่เสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นแบบนี้ระวังจะตายแบบเหงาๆนะ ไม่เหงาหรอกเพราะว่าอีกสักพักพวกแกก็จะตายเป็นเพื่อนข้าแล้วยังไงล่ะอ้าวปากดีนี่ไอ้อ้วนเอ้ยเข้ามาเลยพวกยากูซ่า กูล้อเล่น ไอ้แต้มรอกูด้วย เอา กูก็นึกว่าเป็นหน้าต่างไปอีกห้องหนึ่ง มันหนีไปได้ซะแล้วสิ ถือว่ามันดวงดีมากนะ จะยอมปล่อยให้รอดสักครั้งก็แล้วกัน
ไม่ได้นะครับบอส ขืนเราปล่อยให้มันรอดไปได้ชื่อเสียงอันโหดเหี้ยมของแก๊งยากูซ่าตาเดียวของเราจะแปดเปื้อนเอาได้ แล้วทีนี้ศัตรูคนอื่นๆก็จะขาดความยำเกรงต่อแก๊งยากูซ่าของเรา เราจะต้องตามไปกระทืบเจ้าสองคนนั้นให้ตายเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าแก๊งยากูซ่าของเราโหดขนาดไหน
นั่นสินะ โอเค ตามพวกมันไปและตัดนิ้วของพวกมันมาให้ข้าบาดเดี๋ยวนี้
เจ็บจังเลยอ่ะ เจ็บอ่ะ
Yo, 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 yo. Let me talk my shit one time.
ดูการ์ตูนจบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราช่องแต้มเซนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงทุกวันเสาร์ลง YouTube 10 โมงเช้าส่วน Facebook เราลงทุก 5 โมงเย็นสะกด TAMZEN
Look. I exist in all dimensions, niggas flesh bound.
แต้ม เซน
The stale money from the mattress bought a fresh pound. Leather on the steering wheel, it got my palm chilly. Short necklace with the long.